วันนี้แม่บ้านมีสูตรทำหมูแดงแบบง่ายๆ เนื้อนุ่มฉ่ำไม่แห้ง จะทำกินหรือทำขายสร้างอาชีพก็ได้เลยค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็มีตามนี้ค่ะ ดูเหมือนเยอะนะคะ มีแต่เครื่องปรุงที่อยู่ในครัวของเราค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ แม่บ้านใช้หมูสันในค่ะ ใครจะใช้ส่วนสะโพก ส่วนสันคอหมูก็ได้ค่ะ นำรากผักชี 3 รากมาหั่นค่ะ ตำพริกไทยให้ละเอียดค่ะ ละเอียดได้แบบนี้เราก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ ตำทั้ง2อย่างนะคะ ได้ละเอียดประมาณนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตำให้ละเอียดแล้วพักไว้ค่ะ เตรียมน้ำสะอาด 500 ml แบ่งใส่ผสมสีค่ะ ผสมน้ำน้อยๆก่อนนะคะ จะได้ละลายง่าย สีผสมอาหารสีส้มแดง 1 ซอง ใส่ลงไปค่ะ เติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปจนหมดเลยค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันอีกทีค่ะ เราจะมาหมักหมูกันค่ะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยซอสหอย ซีอิ๊วขาว เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผงพะโล้ น้ำผึ้งค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ที่แม่บ้านทำเอง เสร็จแล้วคลุกเคล้าขยำให้เขาเข้าเนื้อเข้าน้ำนะคะ ขยำสัก 5 นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ หมูเขาก็จะดูดเครื่องปรุงต่างๆเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราเติมน้ำผสมสีลงไปค่ะ เติมให้ท่วมเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าขยำผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะหมักเขาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ปิดฝานะคะ ถ้าเกิดหมักเกิน 1 ชั่วโมงให้เข้าตู้เย็นนะคะ ครึ่งชั่วโมงก่อนกลับด้านทีหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็หมักต่อไปจนครบ 1 ชั่วโมง ครบแล้วเราก็จะนำออกไปต้มกันค่ะ นำหมูใส่หม้อตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง พอด้านล่างสุกก็กลับด้านหน่อยนะคะ พอกลับด้านเรียบร้อยเราก็ทิ้งไว้ให้เขาเดือดประมาณ 10 นาที พอเขาเดือดได้ประมาณ 10 นาทีเราก็เติมน้ำสีผสมอาหารที่เราทำส่วนที่เหลือไว้ลงไปให้ท่วมเลยค่ะ เสร็จแล้วเราปิดฝาต้มต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เวลาขึ้นอยู่กับปริมาณและขนาดของชิ้นหมูค่ะ ระหว่างต้มเราก็คอยกลับด้านบ้างนะคะ ป้องกันไม่ให้ก้นเขาไหม้ค่ะ แม่บ้านก็ต้มมาจนครบเวลาแล้วค่ะ เปิดเช็คดูกันค่ะ สุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ถ้าต้มนานเขาจะแห้งเกินไปค่ะ เนื้อเขาจะไม่ฉ่ำนะคะ นี่ค่ะ ปิดไฟ นำหมูขึ้นพักไว้เลยค่ะ ในส่วนของน้ำราดหมูนะคะ ใช้น้ำที่ต้มหมูนำมาทำค่ะ ตักขึ้นแบ่งมาผสมแป้งข้าวโพดค่ะ หรือแป้งมันก็ได้นะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ละลายให้เข้ากันดี เสร็จแล้วก็นำเทลงในหม้อค่ะ นำขึ้นตั้งไฟ คนๆนะคะ อย่าให้แป้งเขาจับตัวค่ะ คนเรื่อยๆ จะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ พอเขาเดือดได้ที่แล้วค่ะ ข้นประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเรานำมาราดหมูแดงของเรากันเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นุ่มชุ่มฉ่ำมากๆค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีอิ๊วดำค่ะ หรือใครจะมีบะหมี่ลวก หรือว่าข้าวนะคะ โปะลงไปค่ะ ได้ข้าวหมูแดง บะหมี่หมูแดงเลยนะคะ หรือใครจะทำไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพนะคะ รับรองค่ะสูตรนี้เด็ดอร่อยมากๆ หมูนุ่มชุ่มฉ่ำค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ